สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต.ตอยดั้มซิ่งครับ คลิปนี้พาทีมงานสี่ทหารเสือ มาวิ่งงานหินคลุกครับ เทตรงนี้ครับ ประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับ วันนี้มาสี่คันครับจับเจ้าจ็อกเกอร์ คันแดงครับตัวแรงตัวแรง วันนี้พาทีมงานมาสี่คันครับอีก อีกหกเจ็ดคันไปวิ่งดินครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวรอช่างก่อนครับ เดี๋ยวรอช่างมาก่อนครับว่าจะเทกี่เม็ดกี่เม็ดนะครับตรงนี้ไปนะครับ เจ้าจ็อกเกอร์ครับนี่ ประกอบเสร็จใหม่ครับ เพิ่งวิ่งงานได้ประมาณหนึ่งเดือนครับ วันนี้มาสี่คันครับ
นี่ มาจากสวย
สุย
เราโอ้ดี
จองเที่ยวเหมาะกับไอ้นี่เลย เหมาะกับไอ้จะเลย
จะดึงได้เอาหน้ามันได้ติ๊กโต้ซ้อมเนาะ
อ๋อการรถนี่พังแต่ก็จวลป่วย การรถนี่พังแต่ก็ไล่ตัวหน่อย <laughs> ไล่ตัวหน่อย อ่าคลิปนี้ก็เพจสั้นๆครับ มาดูทีมงานนะครับ คนหินคลุกกันมานี่โอ้ คันแดงก็มาคันแดงนี่ คันแรงคันแรง มากับปลาส้วมก็มาครับ มากับปลาส้วมก็มาครับ รถมาแล้วครับ งานหินคลุกวันนี้ก็น่าจะทั้งวันครับวันละสี่ห้าเที่ยว ฮะ เล็ก
แป๊บนึงถ่ายรูปก่อน
อ๋อ
ถ่ายตีฟานก่อน
อ่ะ ทีนี้ก็จบไปตรงนี้ครับสวัสดีครับ